หนิงปณิตา อันฟอลโล่ไอจีจินจรินรอบสองหลังเกือบใจอ่อนให้กับมือที่สาม หลังจากระหองระแหงมานานทางด้านหนิงปณิตาธรรมวัฒนะเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงกรณีสามีจิน จรินควงสาวกลางสนามบินซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคนใกล้ตัวของหนิงปณิตาเอง รวมถึงทางด้านหนิงปณิตาได้มีการตกลงเตรียมหย่าสามีพร้อมกับเตรียมฟ้องสาวมือที่สามด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์หนิงปณิตาจินจรินดีขึ้นเมื่อทางด้านหนิงปณิตา กลับไป follow อินสตาแกรมจินจรินอีกครั้งท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือ ต่อมาทางด้านข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเปิดเผยว่ามีแหล่งข่าววงในลือหนิงปณิตา เกือบใจอ่อนให้สาวมือที่สามก่อนรู้ความจริงบางอย่างโดยทางด้านข่าวบันเทิงช่องแปดได้เปิดเผยว่า วงในเผยหนิงเกือบใจอ่อนแล้วแต่ดันมารู้ทีหลังว่าเขาไม่ได้สำนึกจริง หากสำนึกจริงและขอโทษใครแล้วก็ไม่ควรที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำอีกซึ่งตอนนี้วงในยังบอกอีกว่า สาวมือที่สามก็ยังไปไหนมาไหนกับจินเหมือนเดิม ล่าสุดสัญญาณไม่ดีอีกครั้งหลังหนิงปณิตาอันฟอลโล่อินสตาแกรมสามีจินจรินเป็นรอบที่สอง หลังมีข่าวลือจากวงในว่าทางด้านหนิงปณิตาเกือบใจอ่อนให้กับมือที่สามแล้ว ก่อนรู้ความจริงว่าไม่ได้สำนึกงานนี้ก็คงต้องจับตาดูต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป